กราบสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับเรื่องฆ่าผมทีหนุ่มคนนี้อยากเป็นเซียนตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนแรกก็คิดว่าครั้งนี้ฉันอยู่ใกล้บัลลังก์จักรพรรดิสวรรค์มากที่สุดแล้วซะอีก ทำไม ทำไม ฉันก็แค่อยากตายไปซะง่ายๆเท่านั้นเอง ทำไมมันถึงยากขนาดนี้ ถ้าคิดจะทำลายใต้เท้าเย่ก็ข้ามศพพวกข้าไปก่อน พี่เย่ข้าคิดออกแล้ว ใต้เท้าทั้งสามท่านนั้นไม่ใช่คนธรรมดานะ หา เวยหวนทงเทพมือปราบอันดับหนึ่งแห่งเจียนหนาน นิวจิ้นซีแม่ทัพชายแดนผู้เลื่องลือ อู่ซานซืออืมอู่ซานซือ เดี๋ยวสิเมื่อกี้เหมือนจะมีอะไรแนะนำไม่ใช่เหรอหายไปตั้งหนึ่งคนนะ อ่าเรื่องนั้นไม่สำคัญที่สำคัญก็คือเขาต้องเป็นผู้มีฝีมือร้ายกาจอย่างแน่นอน ยอดอัจฉริยะพลังยุทธแม่ทัพชายแดน ไม่เคยคิดเลยว่าหออารักษ์ของเราจะเป็นถ้ำเสือรังมังกร ตอนแรกเป็นกลุ่มคนที่ไร้ประโยชน์ชั่วพริบตากลายเป็นอเวนเจอร์กันซะงั้น พวกเจ้าพวกเจ้าใหญ่จึงช่วยข้า ใต้เท้าเย่ไม่ต้องซาบซึ้งตัวท่านคุ้มค่าให้พวกเราทำเช่นนี้ หลังจากได้รับมอบหมายที่ให้มาอยู่หออารักษ์ข้ารู้สึกสิ้นหวังเหลือจะกล่าวคิดว่าอาณาจักรนี้ไม่มียาใดรักษาได้แล้ว จึงเริ่มดื่มเหล้าคลายกังวลข้าในตอนนั้นเหมือนศพเดินได้ จนท่านมาท่านบอกว่าข้าผู้อ่อนแอหันดาบใส่ผู้อ่อนแอผู้แข็งแกร่งชูดาบใส่ผู้แข็งแกร่งท่านปลุกข้าให้ตื่นขึ้น ให้ข้าหวนย้อนนึกถึงอดีตเจตจำนงเดิมที่มี ใต้เท้าเย่คำนั้นที่ท่านพูดกับข้าคือบุญคุณที่ให้ชีวิตใหม่ ขนาดนั้น โอ้ใต้เท้าเย่ คำพูดของท่านปลุกข้าเช่นกัน ข้าผิดไปแล้วทุกท่านข้าไม่น่าเลยไอ้ยอดชายเอ้ย ท่านล่ะไม่แสดงอะไรสักหน่อยเหรอ เดิมทีข้านั้นไร้ชื่อเสียง ไม่ได้คิดลึกซึ้งขนาดนั้น ที่ข้าลงมือเพียงเพราะไม่อยากให้ใต้เท้าเป็นอะไรเพื่อปกป้องใต้เท้าให้ปลอดภัยเท่านั้นเอง ใต้เท้าเย่หลังจากวันนี้ไปข้าจะติดตามท่านสรรสร้างเกียรติยศอันเลื่องลือของหออารักษ์ใหม่ขึ้นมา ข้าก็ด้วย เดี๋ยวสินี่มันไม่จำเป็นเลยนะข้าไม่ต้องการให้ใครมาติดตาม ทุกท่านข้าเข้าใจจิตใจของเย่หนิงเป็นอย่างดี เขาเป็นผู้รักสันโดษตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาใช้พละกำลังตัวเองผู้เดียวปลุกคนอื่นให้ตื่นมาเสมอ ไอ้นี่เขาพูดไปเรื่อย ใต้เท้าได้โปรดวางใจ บัดนี้พวกเราตื่นแล้ว ข้าจะเป็นสหายร่วมอาชีพที่แน่วแน่ที่สุดของท่าน ข้าก็ด้วย อืม ดูสิพี่เย่ดีใจจนพูดไม่ออกเลย อือพอเถอะพี่เชยพูดให้น้อยลงหน่อย หา ยังมีเรื่องที่จัดการยังไม่เสร็จนะ เย่หนิง ดูสิทำอะไรลงไปกับจวนของข้า อย่าดีแต่พูด ถ้าอยากจะฆ่าก็เข้ามา ทุกสิ่งในใต้หล้าไม่มีอะไรแน่นอน อย่ารังแกกันให้มากนัก เจ้ารอก่อนเถอะ ตุย ไอ้หนูโซโครก ข้าขอบคุณพวกเจ้ามากนะ ได้ยินเรื่องนั้นหรือยัง หออารักษ์กลับมาแล้ว ช่วยนี่ แถมเริ่มทำงานก็จัดเกินเวยอูโหเลยนี่ ในที่สุดต้าโจของพวกเราก็มีผู้ที่มายืนอยู่เคียงข้างราษฎรแล้ว ใต้เท้าเย่ คนผู้นี้จะจัดการยังไงขอรับ ว่าไปตามกฎหมาย ดีเลย ข้าไม่ได้สอบปากคำนักโทษมากี่ปีแล้วนะ จะเจ้าเจ้าจะทำอะไร ตายเท้า เรื่องที่ผ่านมานี้ท่านต้องระวังให้มาก ระวังอะไร ต่อให้เบื้องหลังของมันคือสำนักเซียนก็เหอะ ข้าต้องกลัวเหรอ คาดหวังให้พวกมันรีบมาฆ่าเราอยู่ทุกวันเอางี้ดีกว่า เปล่า ข้าไม่ได้หมายถึงสำนักเซียน ว่ากันว่าเวยอูโหกำลังดำเนินการสร้างเครือข่ายสัมพันธ์ขนาดใหญ่มาหลายปี เขากับหอเยียนอูเหมือนจะมีความสัมพันธ์กัน หอเยียนยู ตอนที่ยี่สิบสอง หอเยียนยูองค์กรที่มีนักฆ่าชื่อเสียงเฉาโช แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของผู้นำองค์กรนี้ แต่หากท่านมีเงินมากพอ แม้แต่เซียนพวกมันก็ฆ่าได้ ดังนั้นใต้เท้าเย่เพื่อปกป้องท่านจากนักฆ่าที่ส่งมาอย่างหอเยียนยู ท่านต้องพกเครื่องรางติดตัวนี้ไว้ ขอบใจมาก แต่ข้ามีแสงคุณธรรมคุ้มกาย สิ่งนั้นไม่จำเป็นหรอก ล้อกันเล่นหรือไง ถ้าส่งคนมาฆ่าจริงๆก็กราบเท้าสามทีเลยเอา หอกในที่แจ้งหลบง่าย ศรในที่ลับหลบยาก รับไว้เถอะ ในโลกนี้มีวิธีการมากมายที่จะทำร้ายคน แม้ใต้เท้าไม่มีเจตนาทำร้ายใคร แต่จะปกป้องตัวเองจากจิตกายคนไม่ได้ ผู้เฒ่าอู ท่านเป็นใครกันแน่ ผู้ไร้ชื่อเสียงคนหนึ่ง ฉันยังเข้าใจโลกใบนี้น้อยเกินไปสินะ ไทจูของต้าโจวเป็นยอดอัจฉริยะจริงๆ เขาสร้างต้าโจวให้รุ่งเรืองมายาวนานกว่า สามพัน ปีด้วยมือของตัวเอง แต่น่าเสียดายที่สุดท้ายเขากลับหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง ผู้บำเพ็ญของโลกนี้มีชีวิตอยู่ได้กันเป็นพันๆปีเลยแฮะ แต่หลังจากไทจูหายตัวไปมีกษัตริย์รับช่วงต่อมาเจ็ดราชสมัยที่อายุนานที่สุดแค่ห้าร้อยปีกว่าเอง ไม่ว่ายังไงก็ดูแปลกขีดจำกัดของอายุทำไมห่างกันขนาดนี้ หรือว่าเป็นฝีมือใคร เมื่อราชาตายก่อนกำหนดติดต่อกันหลายรุ่น ต้าโจวก็เสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็ว ฝ่าบาท ในช่วงเวลานั้นเองที่เสาหลักสุดท้ายของต้าโจวปรากฏตัว ผู้แข็งแกร่งอย่างไทจูไม่มีทางสิ้นชีพไปโดยง่าย หนทางเดียวที่จะช่วยเหลือต้าโจวเอาไว้เพียงค้นหา และพาไทจูกลับมานำทางต้าโจวอีกครั้ง ผู้กำกับการรับใช้ไทจูมาตั้งแต่ยุคสมัยเริ่มต้น เชื่อว่าไทจูไม่มีทางหายไปแหล่งไร้ร่องรอย เพื่อความมั่นคงของต้าโจว เขาออกตามหาไทจูด้วยตัวเอง ตั้งแต่ไปครั้งนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลย มิน่าตำแหน่งผู้ดูแลกำกับการของหออารักษ์ถึงได้ว่างเปล่ามาตลอด ถ้าไม่หาดูก็ไม่รู้เลย ว่าความจริงแล้วหออารักษ์คือถ้ำเสือรังมังกร ห้องหนังสือหลวง แต่ว่าทำไมคนพวกนี้ถึงได้ เป็นเพราะข้าละเลยหน้าที่ หากข้าสืบสวนเรื่องหออารักษ์ให้เร็วกว่านี้สักนิด พวกเขาคงไม่ต้องโดดเดี่ยวมายาวนาน ไม่ นี่ไม่ใช่ความผิดเจ้า ข้าคือผู้นำของแผ่นดิน กลับปล่อยให้ยอดฝีมือถูกทิ้ง ไม่ได้เอะใจเลยสักนิด แต่หากมองอีกมุม การที่ฝ่าบาทส่งเย่หนิงไปยังหออารักษ์ก็กลายเป็นแผนที่ดีเลยนะคะ ขอให้เป็นแบบนั้นเถอะ แปลกจริง อูซานซือคือนักพรตที่ใช้กระบี่บิน คนนั้นใช่ไหม ทำไมข้อมูลเขาถึงมีน้อยล่ะ นั่นเป็นเรื่องที่แปลกจริงๆค่ะ คนคนนี้อยู่ดีๆก็ตกลงมาจากฟ้า ไม่มีครอบครัว ไม่มีประวัติ นอกจากชื่อก็หาอะไรไม่เจอ บนโลกนี้ข้อมูลที่หน่วยสืบราชการลับแต่ต้องไม่ได้มีแค่สองสถานที่ ที่หนึ่งคือสำนักเซียน ที่สองคือวัง ต้องหาให้เจอ ไม่อย่างนั้นปล่อยไว้ข้างกายเย่หนิงอันตรายเกินไป รับทราบ หออารักษ์ พี่เย่ข่าวดี ใต้เท้าเหวยกับใต้เท้าหนิว บรรลุขั้นพลังแล้วนะ ปรมาจารย์จอมยุทธเพราะใต้เท้าแท้ๆข้าถึงขบคิดเรื่องราวต่างๆได้มากมาย ตอนนี้ก้าวข้ามธรณีประตูของจอมยุทธชั้นเอกเข้าสู่การเป็นปรมาจารย์อย่างเป็นทางการแล้ว ปรมาจารย์เชียวนะ เทียบเคียงกับนักพรตได้แล้ว ชิบหาย ต้องอยู่ห่างๆไอ้หมอนี่หน่อยแล้ว ใต้เท้าข้าก็บรรลุแล้ว อือสกุลนิวของพวกเราพึ่งพาการต่อสู้เพื่อพัฒนาการสายเลือดมาตลอด แต่ในรุ่นของข้าความบริสุทธิ์ในสายเลือดไม่เท่าหนึ่งในสิบส่วนของเมื่อตอนนั้นแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขยันก็พอ โชคดีที่ไอ้หมอนี่ไม่ค่อยเป็นภัยคุกคามสักเท่าไหร่ ใช่ เพราะคำพูดของท่านนั่นแหละ ที่กระตุ้นจิตใจแห่งความกระหายชัยชนะของข้า และยังปลุกสายเลือดบริสุทธิ์ที่ซ่อนไว้ตื่นขึ้นมาด้วย ฮ่าฮ่า งั้นก็ยินดีด้วยนะทุกคน ข้า ข้าขอกลับไปก่อน อ่านหนังสือก่อนละ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ปกติก็ลำบากอยู่แล้ว พวกเองแม่งยังจะอัปเกรดกันอีกหรือ ในเมื่อทุกคนแข็งแกร่งขึ้น ถ้าอย่างนั้นความปลอดภัยของพี่เย่ก็มั่นคงแล้ว เวยอูโห คนชั้นต่ำอย่างมันต้องผูกใจเจ็บกลับมาแก้แค้นใต้เท้าเย่แน่นอน จากวันนี้ไปข้าจะไม่อยู่ห่างจากใต้เท้าเย่แม้แต่เพียงคืบเดียว ข้าก็ด้วย ฮึ ถ้ากล้าก็เข้ามาลองดู เครดิตผู้แปล เคล็ดวิชาทำลายล้าง ไปติดตามเพจกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง โอพากย์ไปเรื่อยด้วยนะครับ